สบายดีพี่น้อง มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวเอื้ออีกแล้วพี่น้อง ก็อยู่ในช่องของเจ้คำอีกแล้วพี่น้องเอ้ย จักบ่รู้ว่าช่องเจ้คำหรือช่องบ่าวเอื้อกันแท้ตอนนี้ อยู่หางนาของอันคุณยายพี่น้อง อันลงมาส่องเบิ่งหมากบัว แต่ว่าหมากบัวก็บ่มีดอกพี่น้อง อยู่หนองละบ่าวพี่น้อง กะบ่มีหมากบัวก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เฮาสิเอาอันหมากคูนมาคิดเบ็ดกันดีกว่านะ เอา คือมีแตน ปุ๊ อยู่หนองก็ได้ อันดอกบัวก็บ่มี หมากบัวก็ยังบ่มี เฮามาเก็บหมากคูนจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้ก็เห็นแตนบินแว่งๆ อยู่ โอ้ นี่หมากคูน มันออกเบิดแล้ว มันมีสิบ่นี่ น่ะ บ่มีซะ ฝนตกห้ำมันก็ออกเบิดแล้ววะ นี่เด้ซะ มีอยู่บ่ โอ้ย มันมีน้ำเนาะพี่น้อง น้ำเข้ามันก็บ่อยู่แล้ว ด้วงคูนเอาไปคิดเบ็ดพี่น้อง นะ บ่มีซะ นะ มันมีแต่น้ำ อยู่ในต้นมันได้ซะ บ่มีบ่ บ่าวน้ำเพิ่นพันเบิ่งพะนะ มันบ่มี แต่ว่าหมากไม้มันก็ ผู้ เหาะยำย่างอยู่ ตอนมันยังดิบพี่น้อง
เอาหมดไปก่อนเลย โอ้
ปิดก่อน นี่หมากคูน นี่ใส่ บ่มี หมากคูนดิบๆ พี่น้อง หักโป๊ะนะ ข้างในเหลืองเป็นตาแซ่บคือหยัง <laughs> บ่กินเด้อ บ่เคยกิน แต่พ่อแต่แม่ก็บ่เคยกินเด้อ หมากคูนเด้อ ภารกิจของเราก็คือวันนี้ มาเอาหมากคูนไปไว้คิดเบ็ดพี่น้อง แต่ก็ล้มเหลว โอ้ ต้นคูนนี่ต้นใหญ่ใหญ่พี่น้อง อยู่คันหนองนี่แหละ อยู่คันหนองละบ่าวพี่น้อง อันนี้ก็คือต้นใบหญ้าคิวพี่น้องเอ้ย เวลาแบบว่ามีดบาดไม้บาดมือแหละ หย่ำต้นหญ้าคิวนี่พี่น้อง ใส่เนี่ยเพิ่นสิเลือดเพิ่นสิหยุดเลย มื้อเช้านี่บ่าวเอื้อเอาให้เจ๊อำมาลาอยู่พี่น้อง ถ้าผู้ใดเบิ่งช่องบ่าวเอื้อกะ หย่ำๆๆๆ แล้วกะเอาไปใส่แผลนะพี่น้อง โอ้ คือมาฮกแท้เด้ มีแต่ต้นหญ้า หนามหญ้ายุบ ได้จักแหนงแล้วยา เจ๊ ส่องหาหน่อไม้นำกันพี่น้อง จักสิมีหน่อหรือสิมีแหนง สงสัยสิมีแหนงอยู่ <laughs> จักสิพ้อแหนงหรือสิพ้อแตนเด้อ แหนงกะแหนงน้อยๆ ไปเบิ่งนำเจ้คำ โอ้ย หม่นป่าหม่นดงก่อนเด้อพี่น้อง ใช่ นี่เพิ่นได้แล้วพี่น้อง เพิ่นเอาออกมาแล้ว
หัวกะยองเลย สบายดีพี่น้อง หัวกะยองหาหน่อไม้
ใส่หน่อไม้นะ
เนี่ย อึดคืออีหยัง
นี่เด้อพี่น้อง อยู่เทิงพุ้น เพิ่นกอลงมาละ
บ่อน้ำนี่
บ่อน้ำยังอยู่พุ้น ยังอยู่คันหนองอยู่ เอา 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 มันสิตกกลางเกาะ
ตกกลางเกาะแน่นอนเลย
อันนี้แหนงน่ะกอละ
ยัง
แหนงส่ำนี้น่ะพอดีแกงพี่น้อง แบบว่าแกะผ่าเคิ่งผ่าเคิ่งโลดนะ พุ้นทางในพุ้นแหนงหนึ่ง กอแล้ว ยังบ่ทันได้แกะเด้อพี่น้อง พุ้น พุ้นแหนงหนึ่ง แล้วก็นี่อีกแหนงหนึ่ง ตัวนี้เจ้คำเพิ่นกออยู่
โอ้ย
เข้าป่าหาหน่อไม้แป๊บเดียวหัวยุ่งหัวยุ่ง อันหน่อไม้มัน ไอ้แหนงหน่อไม้อัน
ไผ่
ไผ่
หนาม
หนามได้พี่น้องเอ้ย แต่เก่าแกงแซ่บ แกงเนาะ อันแหนงส่ำนี่นะพอดีแกงแซ่บพี่น้อง โอ้ย มันกะสิเบิดยามแล้วเนาะ นี่มันเดือนใดแล้ว นี่มันสิเดือน 10 แล้ว นี่
เดือนตุลาค่ะ เดือนตุลาคม
แหนงนี่เด้ซะ แหนงนี่แมงบ่ มันแมงพี่น้อง บ่เอา นี่แหนง โอ้ย คือสิมาเอาเนี่ย เอาซาแต่ละบัดทีนี้
เอากะต่าได้สบาย
กะต่ายังบ่มา คนถือกะต่ายังบ่มาอยู่พี่น้อง นี่ส่ำนี้พอดีแบบแกะแล้วก็ถิ่มลงหม้อโลดพี่น้อง
น้อยค่ะ ก็คือว่าอึดอยาก
บ่ได้อึดอยาก แต่ว่ามันพอดีแกงแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ไผสิว่าอึดก็ว่าโลด ก็อึดอยู่ <laughs> สิได้อยู่บ่เด้ สิได้อยู่บ่เด้ อื้อหือ นี่เอง ได้แล้วพี่น้องเอ๋ย พ้อหมากหอยพี่น้อง เก็บเอาคือเก่า นี่ หมากหอยปากกว้าง เอามาไว้ใส่แกงหน่อไม้ สามหน่วย อันนี้แม่นบ่ บ่แม่น เอานี่หน่วยหนึ่ง ก็หน่วยน้อยแท้เด้ ห้วยฮ้องหางนาละสาวนี่พี่น้องเอ้ย เก็บหมากหอยก่อนเด้อพี่น้อง เอามาไว้ใส่แกงหน่อไม้ โอ้ ฮูอีปูคือหลายแท้เด้ ฮูอีปูคายเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นอีปูอันนั้นเด้ อีปูคายเนี่ย โตมันสิออกกันลายๆ ขนลายๆ ก็เลยเอิ้นกะปูคาย สมัยพ่อสมัยแม่เอิ้นกะพาเอิ้นกะปูคาย ก็สิเอิ้นกะปูคายนำมันแหละพี่น้องเอ้ย หาเก็บหมากหอยกัน โอ้ บ่าวน้ำเพิ่นกอหน่อไม้อยู่พี่น้อง เอามาสอนความกันอีก ใส่หน่อไม้ อ้าว คือว่าจังซั่น คือว่ากออยู่เมื่อกี้นี่ เออเอ้ย หน่อไม้กะมันสิเบิดยามแล้วพี่น้อง มันก็เลยอึด อ่ะ หมากหอย โอ้ย ข้อยสิพากล้องล้มอยู่เด้อพี่น้อง เห็ดปวกก็บ่ออกนะ อยู่ในกอไผ่นี่ ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย พอแกงน้อยอยู่ได้ แกงแบบสะปุกสะปุเองเด้ นี่เด้ นี่แหนงหนึ่งนี่ นั่นนั่นนั่น โอ้ย หาหน่อไม้จังได๋ว่าบ่เห็นหอแหนงหน่อไม้ เขียวๆ น่ะ เออ ปลูกขึ้นไป
ใส่กระดอก หาเบิ่งต่ำ
ๆ อันไหน กอลงมา อันเนี้ย ปู้ เทิงปู้ หั้นเด้ เอา เอา
เอาเบิ่ง
ตาย ตายบัดนี้
เอา เบิ่ง มันคือแมงเหรอ
มันแมง
มันแมงพี่น้อง บ่เอากะยา มันบ่แซ่บดอก นี่เด้ อันนี้ก็แมงบ่ โอ้ย นี่ก็แมง
เกาะบ่ได้
มันแมงพี่น้อง มันบ่แซ่บเด้อ คันมันแมงล่ะ ตามห้วยตามฮ่อง บ่แม่นห้วยดอก ฮ่องน้อยๆ หลัง ข้างอันลุ่มนา พี่น้อง เห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวก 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 พูน ตาย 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 นี่ นี่ พี่น้อง พี่น้อง เห็ดปวก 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 มันเน่าแล้ว นี่ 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 มันเน่าก็มี พี่น้อง เขาเจ้าเก็บไปแน่แล้วนี่ นี่ อัน เขาเก็บบ่นี่แม่นหรือว่า
เก็บแล้วนี่นะ
โอ้ย ตาย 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 อันทางนี้น่ะเขาเจ้าบ่เห็นบ่ หรือว่าเขาเจ้าบ่เอาเหรอ
โอ้ย คันเขาเห็น
กำลังว่าคือบ่ออกอยู่ในอันเหง้าไผ่ให้แน่พะนะนะ เมื่อกี้นี่ พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ดีใจจังเลย
ดีใจจังเลยพี่น้องเอ๋ย เก็บเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้อง หมดแล้วบัดนี้เจ๊คำ <laughs> ฮกบ่ฮกนะ สิบอกให้ คันเห็นเห็ดปวกนะ นางสู้ตาย <laughs> แต่เห็นเห็ดปวกนะนางสู้ตายเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นไส ปาดพี่น้อง ตาย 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 ลามตามลำห้วย ตามลำห้วย เอาหมด เอา ข้อยสิหมดเลยบัดนี้ กำลังว่าสิหมดลงไปทางลุ่มเลยพี่น้อง นั่นเห็นบ่ ในเกาะไผ่นะ ผู้บ่าวน้ำ โอ้ย จะมาออกงามแท้บ่าวน้ำ
โอ้ เบิ่งแน่ผู้ไปเฮาผู้
เออ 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 ข้อยลงบ่ได้ตอนนี้
มีด มีด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวบ่าวเอื้อสิไปข้างบ่าวน้ำก่อนเด้อพี่น้อง พี่น้องเอ๋ย มันสมาออกอยู่ข้างตาฝั่งฮ่องคักแท้เด้นี่ โอ้ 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 ข้อยสิตกห้วยแล้วพี่น้อง พี่ตกห้วยตกฮ่องแล้วนี่ นี่มันคือเห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวก เอาเขาย้ายคือว่าเลาะอยู่คือบ่เห็นวะ นี่ปู ปูพี่น้อง ปูอยู่ในปูก็มี ไปเก็บบ่าวน้ำเก็บ เฮ็ดจังได๋ได้เนาะพี่น้องเอ้ย ลงมาเอาหมากคูนหาหน่อไม้พะรา เห็ดปวกพออยู่ในอันพื้นนี่พี่น้อง เคลียร์หากันเด้อ คนมานไปขี้กับพ่อเห็ดปัจจุบัน บัดคนเก็บเห็ดเด้ซะ เบิ่งทางนี้ก่อนเด้อพี่น้อง จักว่าลามมาอยู่บ่จ๊ะ น้อง มาฮอดนี่ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศตอนหาเห็ด แล้วก็ เอ้ย บ่แม่นหาเห็ด หาหน่อไม้ แต่ว่าก็หมานเห็ดพี่น้อง ไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
สบายดี
โอ้ย ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดนั่นได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่าหน่อไม้ทับพี่น้องเอ้ย
เนาะ แตกเบิดเลยแหละ
แต่ว่าแตกเบิดแล้วพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง สบายดีเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เจ้คำนี่เด้อพี่น้อง นางก็ยังอายๆ อยู่ แต่ก็บ่าวเอื้อก็อายอยู่ แต่ก็พอเว้าได้พี่น้อง
แต่อายแฮงเลยแหละ
ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว
จักสิรอดบ่รอด